สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ความเคลื่อนไหวนะอัปเดตล่าสุดของศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลกครับทาง ช่องของเรานะครับ Wantleyball Channel นะรวมไปถึง เพจวอลเลย์บอลด้วยนะครับก็วันนี้กลับมาเจอกันนะครับน่าจะเป็น หนึ่ง สอง ประมาณสัก สองสาม ตัวสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี้แหละนะฮะก็หลังจากจบรายการนี้ก็เดี๋ยวคงจะเปลี่ยนเรื่องกันวันนี้ก็อยู่กับผมปลั๊กภูมิเรศนะครับจะมาพูดคุยกันถึงรอบชิงชนะเลิศนะฮะจะขอโฟกัสเป็น สองตัวใน เกมก่อนรอบชิงก็คือจะพูดถึงสองทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่ง วันนี้คลิปนี้นะจะว่ากันที่ทีมแรกที่แข่งขันกันจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือทางด้านของ เซอร์เบียอย่างที่หลายๆคนทราบกันว่าเซอร์เบียก็เอาชนะสหรัฐอเมริกาได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเป็นทีมแรกเนี่ยก็พอดีในรอบแปดทีม อ่าเผอิญมันไป ชนกับ อ่าช่วงช่วงรอยต่อนะครับของ สุดสัปดาห์ ต้นสัปดาห์นิดๆก็เลยค่อนข้างจะ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงแล้วสุดท้ายก็เลยทำไปทำมา ไม่ได้ทำสักทีนะก็เอาเป็นว่ายกยอดมาตรงนี้ละกันนะครับมาว่ากันในเรื่องของรอบชิงชนะเลิศวันนี้ครับอย่างที่นี่เลยเราเปิดกันไว้นะฮะเราจะมาพูดถึงทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเป็นทีมแรกนั่นก็คือทางด้านของสาวเซอร์เบียนะก็ เชื่อว่า หลายๆคน แอบคาดเอาไว้แล้วก็แอบคิดว่าเซอร์เบียน่าจะมีดีพอที่ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เพราะว่าด้วยผลงานด้วยสถิติที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็คือไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยนะไม่ต้องดูย้อนกลับไปอะไรเงี้ยก็ถือว่า พวกเขา โอเคมากนะสำหรับรายการนี้ นะครับก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยมาแข่งขันในรายการนี้ ด้วยดีกรีแชมป์เก่านะครับมาในฐานะแชมป์เก่าก็คือ อ่าครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด รายการนี้เล่นกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ ปรากฏว่าทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ นะครับโดย เอาชนะทางด้านของอิตาลีไปได้ในรอบชิงชนะเลิศแบบ สุดมันเลยนะครับสามต่อสองเซตถ้า ใครจำกันได้หรือว่าบางท่านอาจจะ จำไม่ได้หรือว่าอาจจะไม่ได้ติดตามอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คราวที่แล้วเนี่ยแข่งขันกันที่โยโกฮาม่าเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด ก็ ช่วงช่วงนี้แหละประมาณประมาณสี่ปีก่อน นะครับก็เซอร์เบียชนะไปสามต่อสองนะครับ อ่าอิตาลีชุดนั้นนะครับก็จะมี มัสติก็คือโค้ชคนปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ขณะที่เซอร์เบียไม่ใช่ เซอร์เบียตอนนั้นจะเป็นทางด้านของโซรันเทอร์ซิสโค้ชอีกคนนึงก่อนที่จะมาเป็นโค้ชหนุ่มคนปัจจุบันนะทางด้านของอ่า ซันติเนลลี่ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยผู้เล่นคนสำคัญของทั้งสองทีมเนี่ย ทั้งทางด้านของบอสโควิด รวมไปถึงอีโกนูเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งคู่ในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ครั้งนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พูดถึงใน ศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับเซอร์เบียเนี่ยต้องบอกผลงานยอดเยี่ยมมาก ชนะมา ตั้งแต่เกมแรกเนี่ยนะครับต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วก็ ถ้าจำกันได้นะครับนับเฉพาะในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกเนี่ยเซอร์เบียก็เป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ใคร นะครับ ร่วมกับตอนนั้นจะมีอิตาลีอีกทีมหนึ่งนะฮะแต่ พอผ่านเข้าสู่รอบที่สองหรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบแบ่งสองฝั่งเนี่ยนะ อิตาลีไปแพ้หนึ่งนะอิตาลีไปแพ้บราซิล ขณะที่เซอร์เบียนะครับเซอร์เบียไปมาพวกเขาไม่แพ้ใครเลยก็ยังชนะได้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับก็ เริ่มต้นมาเนี่ยก็คือเกมแรกชนะ โปแลนด์ สามศูนย์ นะครับ เกมที่สองก็ชนะโดมินิกัน สามศูนย์ แล้วก็เกมที่สามชนะทีมชาติไทย สามศูนย์ เกมที่สี่ ชนะตุรกี สามศูนย์ อ่าเราเราตัดกันแค่นี้ก่อนเราตัดก่อนที่จะเข้ามาสู่รอบแปดนะตัดกันอยู่แค่เกมนี้แค่เกมที่สี่ที่เจอกับ อ่าตุรกี สามศูนย์ เนี่ยเอาแค่นี้ก่อน เท่ากับว่า ในรอบนี้เนี่ยสี่เกมของเซอร์เบียเนี่ย เซอร์เบียชนะคู่แข่งแบบเกมศูนย์ทั้งหมดเลย นะครับ สามศูนย์ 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 แล้วถ้าย้อนกลับไปในอ่ารอบแรกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกเนี่ย เซอร์เบียก็เสียไปทั้งหมดแค่สองเซตเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่พวกเขาชนะบัลแกเรียสามต่อสอง นอกนั้นคือชนะคู่แข่งแบบไม่เสียเซตหมดเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการชนะสหรัฐอเมริกา ทีนี้อ่ะมาดูที่รอบแปดนะครับรอบแปดรอบ เขาเรียกอะไร quarter นะครับรอบแปดเนี่ย เซอร์เบียก็จะมาเจอกับโปแลนด์นะครับอ่ะแน่นอนคู่นี้ก็เจอกันมารอบนึงแล้วในรอบสิบหกเป็นเซอร์เบียชนะ สามศูนย์ คราวนี้ก็มาเจอกันได้มาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้นะครับ ปรากฏว่า งานอาจจะหนักกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าทางด้านของโปแลนด์เองก็ก็มาดีมากนะครับสู้ได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะ นะครับ มี โอกาส ได้เปรียบโอกาสขึ้นนำอยู่บ้างนะครับในเกมแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะเซอร์เบียได้นะครับ แพ้ไปแบบหวุดหวิดเลยนะฮะสามต่อสองเซต ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเกมที่เซอร์เบีย เสียเซตแล้วก็ คือคือมันไม่ได้นับแต้มแล้วล่ะเกมนี้ก็คือชนะรอบแต่ ก็ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ชนะแบบเขาเรียกอะไรแบบ เสียแต้มอ่ะเออซึ่งเท่ากับว่ารายการนี้เนี่ยไปมาณเวลานี้ก็จะมีแค่บัลแกเรียกับ โปแลนด์ที่แบ่งแต้มจากเซอร์เบียได้นะครับ อ่าข้ามมาถึงใน รอบ รองชนะเลิศนะครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็เซอร์เบียพบกับทางด้านของสหรัฐอเมริกานะ คือ คู่นี้เกมนี้เนี่ยแบ่งกันเป็นสองฝั่งชัดเจนใช้คำนี้ หนึ่งก็ยังเชื่อว่าโปแลนด์เอาเข้าไปเชื่อว่าเซอร์เบียเนี่ยยังน่าจะสามารถเอาชนะได้อยู่อ่า หนึ่งนะ แต่ขณะที่บางคน ก็เชื่อมั่นในเรื่องของความเก๋าเกมในเรื่องของประสบการณ์โอเคละในทัวร์นาเมนต์นี้ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะยังดูไม่ค่อยดี ซะทีเดียว อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่แต่ ไปไปมาๆนะครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยพวกเขาก็ดูจะดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงมาเจอ งานที่ อ่าค่อนข้างจะง่ายหน่อยเหมือนขาดลอยหน่อยในรอบแปด ก็คือการเอาชนะตุรกี สามศูนย์ ทำให้ บางคนเริ่มหันกลับมาเชื่อในเรื่องของความเก๋าเกม ในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็แท็กติกทีมเวิร์กของสหรัฐที่โอเคแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นในระดับหนึ่งแต่ว่า แกนหลัก ก็มาจากชุดโอลิมปิก โค้ชก็ยังเป็นคัสคีไลคนเดิมอะไรแบบเนี้ย นะฮะ ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับเซอร์เบียก็เอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้แบบ โดยส่วนตัวผมนะผมใช้คำว่าค่อนข้างขาดทีเดียวนะ สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะฮะก็ เกมนี้นะครับแน่นอนคนที่ยังเป็นตัวทีเด็ดตัวเก่งของเซอร์เบียก็ เป็นทางด้านเทียนาบอสโควิชนะครับบอสก็ทำไปคนเดียวทั้งสิ้น สามสิบสาม คะแนนนะครับก็พาทีมชนะสหรัฐได้สำเร็จส่วนสหรัฐ ผมว่าคล้ายๆกับที่ผ่านๆมา คือ เล่นดีไหมอ่ะ เล่นดีแต่ ก็ก็ตามสไตล์คือสหรัฐเป็นทีมที่ มักจะไม่ค่อยมีใครคนใดคนหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้นตามสไตล์ของพวกเขานะอ่าซึ่ง เกมนี้ก็เหมือนกันคือผู้เล่นที่มาตรฐานสูงๆเนี่ยก็สามารถทำแต้มได้ระดับสองหลักสิบแต้มสิบกว่าแต้มได้หลายคนแต่ มันก็ยัง ไม่เพียงพอที่จะ เอาชนะเซอร์เบียได้นะครับโดยเกมเมื่อวานนี้เนี่ยสหรัฐได้จากทางด้านของกัปตันทีมคุกหรือว่าเคลซี่เนี่ย สิบแปดแต้มอันนี้เยอะสุดเลย รองลงมาก็เป็นทางด้านของดรูนะครับสิบสี่แล้วก็ไล่ลงมามีออกโบกูมีฟรานติคนละสิบ ซึ่งเนี่ยพอสุดท้ายแล้วเบียดไปเบียดมาก็กลายเป็นว่าทางด้านของเซอร์เบียเขาทำได้ดีกว่าแล้วก็เอาชนะไปได้สำเร็จนะฮะ พูดถึงเซอร์เบียใน ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยในชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ย มีหนึ่งคนที่ ผมมองว่าเขาค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะนั่นก็คือทางด้านของอ่าเบียงก้าบูชานะครับ คือปกติดีไหมผมว่าเขาก็ดีแหละเขาเขาก็ดีมาระดับหนึ่งอะมาตรฐานเนี่ยแต่ว่าในครั้งนี้ดูจะโดดเด่นขึ้นมา ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมพอสมควร นะครับจากปกติจะไม่ใช่ผู้เล่นประเภทตัวอ่าเขาเรียกอะไรตัวแบกทีม ตัวที่ทำแต้มหลักๆให้ทีมได้แบบเยอะๆบ่อยๆอะไรขนาดนั้นแต่ว่าครั้งนี้ทำได้แล้วก็ มาตรฐาน ค่อนข้างจะสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรนะนี่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ที่ทำให้เซอร์เบียชุดนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ดูมาตรฐานการเล่นเนี่ย สูงขึ้นนะครับโดยโค้ชของเขาเนี่ยเป็นทางด้านของ เดนิเอเล่ซันตาเลลี่นะครับโค้ชชาวอิตาลีก็ หลายคนก็เห็นหน้าเห็นตากันมาพักหนึ่งแล้วล่ะเป็นคนที่ฝีมือดีนะแล้วก็ ดูจะยกระดับการเล่นของเซอร์เบียชุดนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างน่ากลัวจุดเด่น ผมว่าเขาทำให้ทีมเวิร์คของเซอร์เบียชุดนี้ดีมาก นะครับ ขณะที่ ผลงานส่วนตัวของนักกีฬาเซอร์เบียนะครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ยณเวลานี้คนที่ทำแต้มสูงที่สุดแน่นอนไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับกำลังหลักของทีมชุดนี้ก็ยังนำมาโดยเทียนาบอสโควิด บอสทำไปแล้วทั้งหมดสองร้อยสิบหกคะแนนนะถือถือว่าผมถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานนะเออสองร้อยสิบหกเนี่ยก็เป็นเป็น มาตรฐานที่ น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนั่นแหละนะเห็นกันบ่อยๆในช่วงที่ผ่านๆมาเขากลับมาแล้ว หลายๆคนอาจจะมองว่าเขาตกลงไปไหม drop ลงไปไหมแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้ว เหมือนพอเล่นกับทีมชุดเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมผมรู้สึกส่วนตัวไปเองคนเดียวหรือเปล่านะผมมองว่า เขามีความสนุกสนานมากกว่าปกติ มี ความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความอารมณ์ดี กดดันน้อยลงเครียดน้อยลงอะไรแบบเนี้ย นะมันก็เลยทำให้กลายเป็น อ่าถือว่ากลายเป็นจุดดีนะที่ทำให้ทีม ที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นน่ะ ผมว่ายุคชุดนี้ของเซอร์เบียอายุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยทำให้อ่าบรรยากาศภายในทีม อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดีตามไปด้วยนะฮะก็เลยเล่นกันสนุกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยกดดันเท่าที่ควรนะจังหวะหลุดจังหวะผิดพลาดอะไรเงี้ยก็กลับมา ดีนะถือถือว่าเป็นจุดดีนะโดยโดยโดยส่วนตัวมองว่าเป็นจุดดีจุดแข็งที่อ่าซันตาเลรี่ทำให้ทีมชุดเนี้ย มันโดดเด่นขึ้นมาในในด้านนี้นะครับ รองจากทางด้านบอสโควิดคนที่ทำแต้มสูงสุดก็คือบูชาที่ผมบอกไปนะบูชาทำไปแปดสิบเก้าคะแนนนะครับโอเคล่ะมันมันจะโดดกว่าบอสโควิดเยอะเพราะว่า เซอร์เบีย อ่าอิตาลีอะไรเงี้ยมันจะลักษณะคล้ายๆกันคือผู้เล่นกำลังสำคัญตัวหลักๆที่ทำแต้มเนี่ยก็จะเป็นประเภทนี้แหละ อ่าบอสโควิดไปเลยเอโกนูไปเลยคนอื่นๆก็จะเป็นองค์ประกอบรวมๆซึ่งอาจจะโดดเด่นขึ้นมาบ้างในบางครั้ง แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยถ้าลงลงด้วยกันเนี่ยยังไงพวกตัวหลักอย่างบอสอย่างเอโกนูเนี่ยเขาก็จะแต้มเยอะกว่านะครับบูชาแปดสิบเก้านะครับ มิไฮโลวิชเนี่ย เหมือนจะยังไม่ค่อยดีนะแต่ แต้มก็มาเรื่อยๆนะแปดสิบสี่นะครับแล้วอีกคนนึง โดยส่วนตัวมองว่าค่อนข้างโดดเด่นมากในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือสเตวานโนวิชนะครับบอลสั้นหมายเลขสิบห้าที่เล่นตีไหลหลังดีๆตี บอลสั้นดีๆบล็อกดีๆเนี่ยผมว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียว นะครับก็นี่ก็เป็นขุมกำลังหลักๆของเซอร์เบียในชุดนี้แล้วก็ผลงานในช่วงที่ผ่านๆมาก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากนะฮะซึ่งบอสโควิดเนี่ยในรายละเอียดของแต้มนะฮะ แต้มที่ได้จากเกมรุกเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มจากเกมรุกได้ มากที่สุดเป็นอันดับที่สี่นะครับของทัวร์นาเมนต์ณเวลานี้ก็จะเป็นรองทางด้านของบริตเฮอร์บอตนะครับแล้วก็มาร์เดเลนาสตีเซียกอีกคนคือเอโกนูซึ่ง ถ้า เอโกนูผ่านเข้ามาหรือ ต่อให้เอโกนู ตกรอบนี้เนี่ย ในวันที่ยังต้องแข่งขันกับบราซิลอยู่ก็เนี่ยก็ก็เป็นไปได้ว่าสองคนนี้อาจจะเบียดกันในเรื่องของการ ทำสกอร์สูงสุดในเกมรุก นะ นี่ก็เป็นสถิติคร่าวๆนะครับของเซอร์เบียที่น่าสนใจจากรอบที่ผ่านๆมาจนถึงณเวลานี้นะครับก็ ปัจจุบันนะครับเซอร์เบียเนี่ยก็ ในเรื่องของ World Ranking ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามนะล่าสุด มีสามร้อยแปดสิบเอ็ดคะแนนก็จะตามหลังบราซิลสามคะแนน ตามหลังอิตาลีเก้าคะแนน เกมเนี้ย ไม่ว่าใครชนะก็แล้วแต่จะบราซิลหรืออิตาลีเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่ เซอร์เบียจะสอดแทรกขึ้นมา ถ้าอิตาลีชนะอาจจะ แซงบราซิลขึ้นมาได้แต่ถ้าบราซิลชนะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมองแล้วไม่น่าพอถ้าบราซิลชนะบราซิล กับอิตาลีน่าจะยังอยู่หนึ่งสองนะแต่ว่าถ้าเซอร์เบียถ้าเป็น อิตาลีชนะบราซิลอาจจะหล่นลงมาอีกนิดหนึ่งก็รอดูแต่ว่าไม่เป็นไรยังไง หนึ่ง สอง สามไม่หนีสามทีมเนี้ยนะเพราะว่าสหรัฐ ที่สี่แล้วแต้มก็ค่อนข้างห่างนะสหรัฐนี่ไปมาแต้มห่างเซอร์เบียถึงยี่สิบคะแนนด้วยกัน นะครับนี่ก็เป็น ความพร้อม แล้วก็รายละเอียดต่างๆของทางด้านเซอร์เบีย นะครับจาก ที่ผ่านมาในรอบแรกๆจนถึงรอบปัจจุบันนะแล้วก็ตอนนี้เป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ก็มาลุ้นกันว่าเซอร์เบียจะสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ เป็นสมัยที่สองติดต่อกันหรือเปล่านะครับจากที่เขาทำได้เมื่อครั้งที่แล้วนะซึ่ง ถ้าเอาเหมือนคราวที่แล้วเลยนะก็ไปชิงกับอิตาลีอีกรอบหนึ่งเเพราะคราวที่แล้วก็ชนะอิตาลีอย่างที่ผมพูดไปนะฮะก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็น replay match รอบชิงเมื่อปีก่อนเอาเมื่อครั้งก่อนนะครับ แล้วถ้าเซอร์เบียชนะได้ก็จะเป็นการคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกัน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ชิงแชมป์โลกผมว่ามันก็ ความน่าสนใจในเรื่องสถิติอยู่เล็กๆนะ คือตั้งแต่ครั้งแรกๆมาเนี่ยในปีหนึ่งเก้าห้าสองเนี่ยมาจนถึงปัจจุบัน มันมีหลายๆครั้งที่แชมป์เนี่ยมักจะเป็นหน้าเดิมติดกันสองครั้งสองครั้งสองครั้งประมาณนี้หรือสามเนี่ยอย่างสามครั้งแรกเนี่ย ก็เป็นโซเวียตนะ สี่ห้าเป็นญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีช่วง ปีแปดสอง แปดหกเนี่ยก็เป็นจีนสองครั้ง เก้าสี่ เก้าแปดเป็นคิวบาสองครั้งแล้วก็ล่าสุดคือสองพันหกถึงสองพันหกกับสองพันสิบ ก็เป็นรัสเซียสองครั้งแล้วก็เป็นรัสเซียที่ชนะบราซิลในรอบชิงได้ทั้งสองครั้งด้วยอ่านะถือว่า ก็ค่อนข้างน่าสนใจดีสำหรับสถิตินี้ต้องดูว่า จะยังเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า นะครับซึ่งถ้า เซอร์เบียนะครับ คว้าแชมป์มาครองได้เนี่ยพวกเขาก็จะ คว้าแชมป์รายการนี้ในในภายใต้ชื่อของ เบียเองเนี่ย นะเป็นสมัยที่สองนะตอนนี้ทีมที่ได้แชมป์สองสมัยเนี่ย ก็หลักๆก็จะมีทางด้านของ บราซิลนะครับปีหกสิบกับปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเค ก็ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไป จะเข้าไปพบกับใครเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะฮะจบช่วงดึกเนี่ยแล้วจบเกมอีกคู่หนึ่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ไปเจอกับเซอร์เบียว่าจะเป็นใครจะเป็นบราซิลไหมหรือว่าเป็นอิตาลี รอติดตามก็ได้ในคลิปหน้านะครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยใครเข้ามาแล้วก็ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูกันได้เรื่อยๆเพิ่มเติมนะฮะก็ เกริ่นๆกับคุณดิดไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะ เพิ่มเติมในส่วนของนักกีฬาเยาวชนเห็นเหมือนว่า มีคนสนใจเยอะนะมีมีเอาว่ากันตามตรงก็มีหลายๆช่องที่พยายามพูดถึงนักกีฬาเยาวชนแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับลงรายละเอียดลึกอะไรขนาดนั้นก็ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะพยายามหาข้อมูลในเชิงที่ลึกขึ้นมาหน่อยในในมุมมองหรือว่าในในในความรู้จักของคุณดิดหรือว่าทีมงานบางคนที่รู้จักน้องคนนั้นๆเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มาพูดคุยมาให้ได้รู้จักกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับอีกหนึ่งทีมในรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์โลกครั้งนี้จะเป็นใครนะติดตามได้ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ